ฮัลโหลสบายดีหมดทุกคนมาพบมาพ้อกับ MaeBie Family คือเก่ามา มากินสตรอเบอรี่กับบักนัดน้อยเนาะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆช่ำๆมาเด้อมากินนำกัน เกลือชมพู เกลือชมพูเนาะมา อืมหวาน หวานส้มส้มหวานเนาะ จิ้มเกลือ อืม ครับ ครับ เกลือชมพู ช่ำ ส้มหวาน ส้มหน่อยนึง หวานหน่อยนึงเนาะ พอเอามาจิ้มกับเกลือชมพูละ แซ่บเลย กินหมากสุกๆเบิ่ง กินกับเกลือชมพูเนาะ นัดน้อยเนาะ นัดน้อยห้ามาก หวาน บ่ใส่เกลือก็หวานเนาะ อืมหวานหวานหวาน ซื้อมาจะหลายมื้อแล้วเนาะ พันได้กิน แซ่บ หวานฉ่ำ มันแพงกินให้มันคุ้มค่าเนาะ เบิ่งหมากนี่สิหวานบ่ อืมอืม หวาน อันนี้นี่หวานส้มเนาะ หรือบอกกับเปรี้ยวนิดนึง หวานนิดนึง อันนี้นี่เป็นหวานเลยเนาะบ่ส้มบ่เปรี้ยว หวาน หมึกหนักน้อยนี่หวาน อิ่ม กินมังนัดสองหมากอิ่ม สตรอเบอรี่หมดสองสี่ สองสี่หกเจ็ดหมากสตรอเบอรี่หมดเจ็ดหมากอิ่มเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วจึงมากินเนาะ มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ MaeBie Family ในเด้อเจ้าบ๊ายบาย